สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังคะเราก็กลับมาพบกัน ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยและธรรมะวิดีโอหรือเพียวธรรมะวิดีโอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะในรายการธรรมรับอรุณช่วงธรรมสักษาซึ่งดิฉันก็จะได้มีโอกาสมาทำหน้าที่แทนท่านผู้ฟังทางบ้านนะคะในการที่จะมาสนทนาพูดคุยแล้วก็ถามปัญหาที่ท่านผู้ฟังทางบ้านซึ่งเป็นแฟนรายการของรายการธรรมรับอรุณ ได้หลังจากที่รับฟังรายการแล้วมีคำถามอะไรข้องใจก็เขียนถามกันเข้ามาในรายการซึ่งพระอาจารย์พระมหาไพบูลย์อภิปุโนซึ่งท่านก็เป็นองค์ปาฐกหรือเป็นผู้จัดรายการประจำของรายการธรรมรับอรุณก็จะตอบให้ได้รับทราบกัน อย่างเป็นกันเองที่สุดในช่วงวันเสาร์อาทิตย์และก็วันอื่นๆที่ท่านคิดว่าสมควรด้วยนะคะสำหรับท่านที่เป็นแฟนรายการก็คงจะรู้จักกันดีค่ะ เราพบกันในเช้าวันนี้เป็นเช้าของวันเสาร์ที่ยี่สิบสี่เดือนมิถุนายนปีสองพันห้าร้อยหกสิบนะคะวันนี้เป็นวันขึ้นหนึ่งค่ำเดือนแปด ปีระกาค่ะก็ขอนำท่านผู้ฟังทางบ้านนะคะมากราบนมัสการพระอาจารย์พระมหาไพบูลย์อภิปุโนกันเลยนะคะกราบนมัสการเจ้าค่ะพระอาจารย์เจ้าค่ะ
เจริญพร
สาธุเจ้าค่ะสำหรับเช้าวันเขาเรียกว่าวันเสาร์สัปดาห์ที่สี่ของเดือนมิถุนายนนะเจ้าค่ะ
เจริญพร
ก็จะมีคำถามที่อยากจะนำมาเรียนถามท่านผู้ พระอาจารย์พระมหาไพบูลย์อภิปุโนเจ้าค่ะเป็นคำถามของท่านผู้ใช้นามว่าคนไทยนะเจ้าค่ะ
อืม
ก็เป็นคำถามที่โยมคิดว่ามีหลายท่านมีความคิดอย่างนี้เหมือนกันก็เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับ อองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชเจ้าค่ะเกี่ยวกับเรื่องของพระบรมศพของพระองค์ท่าน ทางคุณผู้ใช้นามว่าคนคนไทยเนี่ยก็บอกว่า ไม่โดยสรุปรวมแล้วเนี่ยก็บอกว่าองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชมหาราชของเราเนี่ยพระองค์ท่านทรงมีคุณูปการ ต่อประเทศไทยและก็ชาวโลกเป็นอย่างมากทีเดียวดังนั้นก็มีพระเกียรติคุณแซ่ซ้องไปทั่วโลกแล้วก็ทรงเป็นแบบอย่างที่ดีของทั้งคนไทยแล้วก็มนุษยโลกทั่วไปด้วยนะเจ้าคะก็เขียนมามีความเห็นว่าสำหรับพระบรมศพของพระองค์ท่านที่เรากำลังจะมีพระราชพิธี ถวายพระเพลิงพระบรมศพในเดือนตุลาคมที่จะถึงเนี้ยคุณคนไทยก็บอกว่าไม่อยากให้ถวายพระเพลิงพระบรมศพเลยคืออยากให้เก็บ
อืมอืม
พระพระ
บรมศพเอาไว้
พระวรกายของพระองค์ท่านเจ้าค่ะ
อ่าฮะ
เก็บไว้ ให้คนไทยแล้วก็ชาวโลกเนี่ยได้ชื่นชมบูชาเพราะว่าสิ่งที่พระองค์ท่านทำให้น่ะมีคุณูปการมากมาย ไม่ควรที่จะนำไป ถวายพระเพลิงให้มันเป็นขี้เถ้าอย่างนี้เจ้าค่ะอยากจะเก็บ
อืมอืม
สรีระของพระองค์ท่านไว้อันนี้พระอาจารย์ มีความคิดอย่างไรก็โยมขอความเมตตาได้ตอบให้ได้ทราบในทางพุทธศาสนาของเราเลยเจ้าค่ะนิมนต์เจ้าค่ะ
โอเค คุณคนไทยนี่เขียนเป็นจดหมายมา จดหมายมา
เจ้าค่ะ
จากจังหวัด พะเยาเขียนส่งมาที่วัดป่าดอนหายโศก แล้วก็เขียนมาตั้งแต่เดือนพฤษภาเขียนมารอบนึงแล้วอาตมายังไม่ได้มีคิวตอบให้ แล้วก็เขียนมาอีกครั้งหนึ่งเดือนมิถุนายนตอนนี้เราก็เลยมาจัดให้ว่าเขียนมาถามเฉพาะเจาะจงมาในเรื่องประเด็นนี้เลยมีความคิดว่า
เจ้าค่ะ
สรีระเนี่ยมีความสำคัญนะเราไม่ควรจะต้องไปเผาทิ้งอย่างนั้นควรจะต้องเก็บรักษาไว้ ในในความคิดของคุณคนไทยเอาเฉพาะตัวความคิดเนี่ย
เจ้าค่ะ
ไม่ใช่มีคุณที่เขียนมาจากจังหวัดพะเยาเนี่ยคนเดียวที่คิดอย่างนี้
เจ้าค่ะ
มีมาตั้งแต่ในสมัยโบราณแล้วพวก อียิปต์ คุณอาจารย์นึกออกไหมอียิปต์ที่เขาจะเก็บรักษาร่างกายไว้โดยใช้วิธีที่เรียกว่ามัมมี่ ทำมัมมี่อ่าทำมัมมี่ก็คือ
ทำมัมมี่นะเจ้าค่ะเจ้าค่ะ
เอาร่างเนี่ยมาใส่น้ำยาพันเอาไว้รักษาใส่หีบไว้เพื่อที่จะมีความเชื่อว่ารอวันที่จะฟื้นคืนขึ้นมาอันนี้คร่าวๆนะคือนักโบราณคดีเนี่ยเขาก็มีความคิดเห็นมีอยู่หลายแบบอย่างด้วยกันหลักๆที่
เจ้าค่ะ
เราเราจะได้ยินกันก็คือว่าเพื่อที่จะรอให้มีวันคืนฟื้นคืนชีพของกษัตริย์องค์นั้นๆเพื่อที่จะรักษาเก็บร่างกายเอาไว้เพื่อที่จะบูชาเพื่อที่จะทำให้มันดีไม่ได้เผาทิ้งไปเฉยๆนะนี่คือมีความคิดเหมือนกันซึ่งนี่เป็นเป็นระบบความคิดที่เขา
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
ก็เป็นพวกหนึ่งที่เขามีความคิดแบบนี้แล้วเขาก็ยังมีการกระทำกันอยู่ในทุกวันนี้ที่ทำมีศัพท์ที่เรียกว่ามัมมี่ฟายก็คือ
เจ้าค่ะ
ทำตัวเองให้เป็นมัมมี่ไม่เน่าไม่เปื่อย แล้วก็ไม่ต้องเผา
อืมเจ้าค่ะ
เราเก็บรักษาเอาไว้ ทีนี้แต่ละ ประเพณีแต่ละประเทศก็จะมี วิธีความคิดประเพณีความเชื่อไม่เหมือนกัน มีความคิดประเพณีความเชื่อไม่เหมือนกันตอนนั้นเองเขามีประเพณีความเชื่อที่ว่าชีวิตเป็นอมตะ
เจ้าค่ะ
ชีวิตเป็นอมตะแบบว่าจะ กลับมาเกิดในร่างเดิมอยู่ต่อไปเรื่อยๆเป็นสัญลักษณ์แห่งความมีอยู่คงอยู่เป็นไปอนันตกาลเป็นแบบนั้น ทีนี้ในในทางพุทธศาสนาก็จะมีความเชื่อที่แตกต่างกันไป
เจ้าค่ะ
ที่ว่าสิ่งทั้งหลายมีความเกิดดับมีภพมนุษย์มีภพสวรรค์แบบนี้ เพราะฉะนั้น
เจ้าค่ะ
ในพระราชพิธี ที่มีมาตั้งแต่ในสมัยโบราณเนี่ย ก็คือเอ่อเป็นลักษณะที่ว่าส่งเสด็จไปสู่สวรรคาลัย ซึ่งการเสด็จไปสู่สวรรค์เนี่ยก็ต้องมีการถวายพระเพลิงเนี่ยมันมันจึงต้องตรงนี้ แล้วก็มาตั้งแต่พระพุทธเจ้าแล้วพระพุทธเจ้าก็ยังต้องถวายพระเพลิง ทีนี้ประเด็นที่อาตมาเข้าใจจาก ท่านผู้ถามที่เขียนมาจากจังหวัด พะเยาเนี่ยนะที่เขียนมาเป็นจดหมายเนี่ย
เจ้าค่ะ
คือคิดว่าด้วยความรักในในพระองค์ก็จึงไม่อยากต้องให้ ทำลายไปโดยโดยคิดว่าไอ้ไฟเนี่ยคือการทำลาย
อืมเจ้าค่ะ
พอถ้าเรามีความคิดว่าไฟคือการทำลายมาเจอกับสิ่งที่ฉันรักตู้มมันก็เลยกลายเป็นแบบขี้เถ้าไปทำลายไปโอ้ยไม่ดีเลยไม่อยากให้เป็นอย่างนั้น
อืม
ทีนี้ต้องต้องทำความเข้าใจในประเด็นที่ไฟคือเครื่องหมายแห่งการทำลายกับความดีความงามที่ท่านมีเนี่ยมันคนละอย่างกัน
เจ้าค่ะ
ความตายเนี่ยคุณเตือนใจไม่ได้ จะพลัดพรากหรือทำลายความดี ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าได้เลยนะ ไม่ได้
เจ้าค่ะ
คือเอาอย่างนี้ ทุกวันนี้ท่านไม่อยู่แล้วถูกไหมสวรรคตไปแล้ว
เจ้าค่ะ
ความดีความงามของท่านยังอยู่ไหมอ่ะถามคุณเตือนใจ
อยู่อยู่แน่นอนเจ้าค่ะ
ยังอยู่นะ โครงการหลวงทั้งหลายสิ่งดีงามอะไรที่
เจ้าค่ะ
ท่านทำมาเนี่ยไม่ได้สูญหายไปไหนยังอยู่นะ ยังอยู่อันนี้เป็นเรื่องราวที่พระพุทธเจ้าบอกกับท่านพระ อานนท์กับท่าน สามเณรจุนทะ ตอนนั้นท่านพระสารีบุตรปรินิพพาน
เจ้าค่ะ
ปรินิพพานใหม่ๆเลยท่านพระจุนทะเนี่ย ดูแล รักษาท่านจนวาระสุดท้ายเนี่ย พอท่านปรินิพพานแล้วก็เอาบาตรเอาจีวรของท่านวิ่งมาหาท่านพระอานนท์เลยบอกนี่เนี่ยท่านพระสารีบุตรปรินิพพานแล้ว
เจ้าค่ะ
ท่านพระอานนท์นะแบบ ใจหายวาบเลยแบบ โอ้ตายละตายละ ท่านพระสารีบุตรที่เป็นที่รักที่เคารพท่านอุตส่าห์เทศสอนให้คนมีความอาถรรพ์ร่าเริงโอ้ยังคิดถึงบทแห่งธรรมของท่านอยู่ตลอดเลยเนี่ย
เจ้าค่ะ
เสียใจมากเลยไปหาพระพุทธเจ้า เหมือนกับว่า มึนไปเลยมองไปในที่ทั้งหลายที่แบบมึนไปเลยแล้วก็ไม่รู้บทแห่งธรรมอะไรต่างๆไม่ปรากฏคือแบบ งงไปคุณใจก็จะไหมแบบ
เจ้าค่ะ
ช็อกไปแป๊บหนึ่งนะอ่า
แบบ เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
เหมือนอย่างเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอ่าใน
ตกตะลึงไป เจ้าค่ะ
ในเดือนตุลาคมที่ผ่านมาตะลึงเลยโอ้มัน ไม่นึกว่าวันนี้มันมันจะมันมันจะมีได้เนี่ยนะมันจะมาถึงเนี่ย
มันจะมาถึงเจ้าค่ะ
อึ้งไป
เจ้าค่ะ
น็อกไปแป๊บหนึ่งเนี่ย
เจ้าค่ะ
พระพุทธเจ้าถามท่านพระอานนท์อย่างนี้บอกว่า ศีลเนี่ย สารีบุตรเอาไปด้วยไหมสารีบุตรเอาศีลไปด้วยไหม
อืม
กองสมาธิกองปัญญากองวิมุตติคือพูดง่ายๆคือเอาความดีความงามของท่านเนี่ยปรินิพพานไปด้วยหรือเปล่า ท่านพระอานนท์บอกเออไม่ได้เอาไป
อืม
กองศีลความดีความงามอะไรต่างๆที่ท่านมีเนี่ย
อืม เจ้าค่ะ
ยังอยู่นะ เอาแล้วเธอจะเสียใจอะไรนะ เราจะเสียใจอะไร
เจ้าค่ะ
เราจะเสียใจอะไรที่ว่า เอ่อในเมื่อความดีมันมันไม่ได้สูญหายไปไหน
เจ้าค่ะ
ประเด็นคือมันไม่ใช่อยู่ที่ว่า ตายหรือไม่ตาย ประเด็นมันอยู่ที่ว่าทำไมเราเสียใจ เพราะว่าความตายเนี่ยมันมันมีแน่นอนความผลัดเพี้ยนกับมัจจุราชเนี่ยมันไม่มี
เจ้าค่ะ
คำว่า ผลัดเพี้ยนเนี่ยนะหมายความว่า คุณจะมาต่อรองว่า ขออีกห้าวันนะขออีกเจ็ดวันนะไม่ได้ หรือคุณจะมาบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวยังมีงานนี้ต้องทำ เอ่อเพราะว่าประชาชนนะเพราะว่าพ่อนะเพราะว่าลูกนะเพราะพี่น้องหรือญาติมิตรหรือการงานอย่างใดอย่างหนึ่งแล้วบอกว่าเดี๋ยวขอขออย่าเพิ่งตายเนี่ยอย่าเพิ่งเอาตอนนี้ มันไม่ได้นะ
เจ้าค่ะ
มัจจุมารเนี่ยมารคือความตายเนี่ยเขาไม่ฟังเขาไม่ฟัง
อืมเจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
หรือจะติดสินบน ว่าอันไหนเดี๋ยวทำงานชิ้นนี้เสร็จแล้วเอาเอาเงินยัดไว้ก่อนแล้วค่อยว่ากัน
<chuckles>
มันไม่ได้พอถึงความตายมาถึงแล้วเนี่ยมันมันคือจบแค่นั้นเสนาของมารคือความตายเนี่ยมีมาก
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
เอาแค่ว่าคนเดินหน้าฝนอย่างเงี้ย ถนนลื่นหกล้มหัวกระแทกพื้นตายก็มี
เจ้าค่ะ
กินอาหารมากไปไม่ย่อยท้องอืดลมตีอึกอึกตายก็มี เสนาแห่งความตายเนี่ยมันมีมากมันมีมาก
เจ้าค่ะ
แล้วมันไม่ใช่เรื่องที่ว่าเขาจะมาโหวตเอาอ่ะเขาจะไม่ได้มาฟังเสียงข้างมากนะว่าเออคนนี้คนรักมากอะไรโหวตดูถ้าคนชอบมากงั้นอย่าเพิ่งตาย เขาเขาไม่เอาอย่างนั้น
อืมเจ้าค่ะ
มันไม่สามารถผลัดเพี้ยนได้ มันไม่สามารถผลัดเพี้ยนกับมัจจุมารมารคือความตายเนี่ยไม่ได้ความตายมันเป็นอย่างนี้
เจ้าค่ะ
ในเมื่อมันมีมาแล้วเนี่ย
เจ้าค่ะ
ประเด็นที่สำคัญก็คือว่าทำไมเราเสียใจ ทำไมเราเสียใจ ทำไมเราเสียใจเนี่ยเพราะว่า เรามีความรัก ความชอบใจในสิ่งใดสิ่งหนึ่งการที่ต้องจากของรักของชอบใจนั้นนั่นน่ะเป็นความทุกข์ พระพุทธเจ้าบอกไว้มันจึงทุกข์แล้วมันไม่ได้ทุกข์ที่แขนที่ขาอะไรแต่มันเวลามันจี้เนี่ยมันมันใจหายมันอยู่ที่ท่ามกลางอกคุณอาจารย์สังเกตนะอย่างเวลาเศร้าเรื่องเหตุการณ์อย่างเงี้ยอย่าง
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
ในหลวงสวรรคตเนี่ยมันจะอึกขึ้นที่ท่ามกลางอก โอ้ทำไมเป็นงั้นตรงนี้แหละคือคือหัวใจมันเป็นอย่างนี้แหละ
เจ้าค่ะ
มันจะมารวมที่นี่ ทีนี้ว่า อย่างที่อาตมาพูดเมื่อสักครู่ว่า ความตายเนี่ยไม่ได้ทำความดีให้สิ้นสุดลง
เจ้าค่ะ
ความดีของท่านเนี่ยท่าน มีอยู่แล้วนะไม่ได้สุดลงที่ท่านใช่ไหม ทีนี้ตัวเราตัวเรา ถ้าเราระลึกถึงตัวพระองค์ท่านเนี่ย เอ่อไม่ใช่ว่าไปเอาที่ร่างเพราะว่า ร่างกายคือมันมันเป็นแค่ธาตุสี่ คือคือเข้าใจไหมเนี่ยแขนขาเนี่ยมันเป็นแค่ธาตุสี่
เจ้าค่ะ
คนสมมติตัดมือออก คุณเอามือเทียมมาใส่ได้ ก็ยังมีความเป็นคนอยู่
เจ้าค่ะ
คนความเป็นคนเนี่ยมันไม่ได้ อยู่ที่มันใช่อยู่มันเป็นส่วนประกอบของธาตุสี่ดินน้ำไฟลมแต่นั่นเป็นแค่ประกอบเฉยๆธาตุดินก็คือธาตุดิน
เจ้าค่ะ
รวมกันอย่างนี้จึงเป็นคนขึ้นมาแต่ความเป็นคนจริงๆเนี่ยอยู่ที่ว่า เขาทำอะไรในปัจจุบันนี้ อยู่ที่ว่าเขามีคุณงามความดีอะไร
อืม เจ้าค่ะ
เอ่ออย่างพระพุทธเจ้าเคยบอกว่า คนที่จะมาคอยดูคอยเห็นคอยจ้องคอยเฝ้าเสด็จพระพุทธเจ้าเนี่ย อันนี้ชื่อว่ายังไม่เห็นตัวท่านนะต่อให้แบบ
อืมเจ้าค่ะ
สมมุติเรานั่งทำแมชชีนย้อนไปแล้วเห็นพระพุทธเจ้าด้วยตาเนื้อของเราเนี่ยนะ
เจ้าค่ะ
แต่ถ้าเราแบบโหท่าน หล่อท่านสวยท่านเสียงเพราะเห็นแค่เนี้ยเห็นธาตุสี่แบบเนี้ยอันนี้ก็ไม่ชื่อว่าเห็นท่านนะ ไม่ชื่อว่าเห็นท่านคือไม่เห็น
อืมเจ้าค่ะ
เห็นเหมือนกันอยู่แต่ไม่เห็นเพราะอะไร คุณติดอยู่แค่ธาตุสี่ ไม่ได้เห็นความดีไม่ได้เห็นคุณธรรมไม่ได้เห็นอะไรเลยที่เป็นความเป็นพุทโธของพระพุทธเจ้าความดีความงามของพระพุทธเจ้าไม่ได้เห็น
เจ้าค่ะ
อันนี้เราเปรียบมากับในหลวงของเราเนี้ย ว่าอ้าวคุณไปเฝ้ารับเสด็จ คุณ ต้องการให้เก็บสรีระเอาไว้แต่นั่นมันคือแค่ธาตุดิน แค่สรีระแล้วอย่างอื่นคุณเห็นไหมการทำทำความดีอะไรท่านคุณเห็นไหมอย่างนี้นะ
เจ้าค่ะ
เพราะฉะนั้นตรงนี้แหละคือสิ่งที่สำคัญกว่าถ้าสมมุติว่า ตัวเราบางคนอาจจะไม่เคยเห็นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเลยไม่เคยเห็นเป็นๆนะนะ เห็นแต่ในรูป
เจ้าค่ะ
นอกจากว่าคนที่อาจจะเคยรับปริญญาอาจจะห่างกันสักวาหนึ่งอย่างเงี้ยนะ หรืออาจจะเห็นสักสองสามครั้งอาจจะเข้าเฝ้าได้รับเสด็จบ้างเนี่ยเห็นอยู่
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
แต่คุณ แต่ที่เขายกย่องเนี่ยเขาไม่ได้ใช่เพราะว่าท่านมีรูปร่างหน้าตาแบบนี้หรือท่านมีอิสริยยศอย่างนี้ไม่ใช่
เจ้าค่ะ
เพราะว่ากษัตริย์มากมายเขาก็มีอิสริยยศเหมือนกัน แต่ที่โดดเด่นเลยคือความดีที่ท่านมีอันนี้คือสำคัญ เพราะฉะนั้นถ้าเราระลึกถึงท่านจริงๆเนี่ยเอาความดีนั้นน่ะมาไว้ในใจ
เจ้าค่ะ
พอเราเอาความดีนั้นมาไว้ในใจนะไม่ใช่เอาความยึดถือนะ ถ้าเราเอาความยึดถือมาไว้ในใจปุ๊บเอาไว้ที่ไหนมันจะทุกข์ที่นั่นเราจึงรู้สึกหนักที่ใจใช่ป่ะ
เจ้าค่ะ
แต่ถ้าเราเอาความดีของท่านมาไว้ที่ใจของเราปึ้งเนี่ย เราจะสบายใจ เอาใหม่นะ สมมติเราเอาความยึดถือว่าโอ้นี่พระราชาของฉัน ของฉันใช่ป่ะ มันจะหนักตรงนั้นทันที
เจ้าค่ะ
แต่ถ้าเราเอาว่าโอ้ความดีความงามที่ท่านมีเราเรามาไว้เช่นไรท่านมีความเมตตา คนยากคนจน โอ้ท่านมีความเมตตาท่านมีความเสียสละท่านมีความสามารถนั่นนี่เราเอาสิ่งนั้นมาไว้ในใจปุ๊บเราจะสบายใจทันทีเลย มันจะไม่เหมือนกันเลย
เจ้าค่ะ
เพราะฉะนั้น
อืมเจ้าค่ะ
ความสำคัญเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่ ตอนตอนเสียไปแล้วนะคุณใจ คือบางคนเนี่ยตอนที่มีอยู่เนี่ยไม่ได้เห็นความสำคัญ ถามว่าตอนก่อนวันที่สิบสามตุลาคม เช่นวันที่สิบสองตุลาคมเป็นต้นเมื่อปีก่อนเนี่ยนะ
เจ้าค่ะ
เอ่อเขาก็ยังไม่ได้มีข่าวไม่ได้มีอะไรออกมาใช่ป่ะ
เจ้าค่ะ
ความดีความงามของท่านก็ยังมีอยู่แต่ว่าไม่ได้เห็นมีใครพูดอะไร
เจ้าค่ะ
แต่พอวันที่สิบสี่ตุลาคม ผ่านการสวรรคตไปแล้ววันที่สิบสามนี่ โอ้โหเนี่ยเอาความดีความงามเนี่ยประกาศกันเต็มที่เลย
เจ้าค่ะ
อ้าวไม่ได้มีเพิ่มขึ้นนะจากวันที่สิบสองตุลาถึงวันที่สิบสี่ตุลานี่ก็มีเท่าเดิม ก็มีเท่าเดิมแต่ทำไมก่อนหน้านั้นคุณไม่ได้พูดให้มันเต็มที่มาพูดกันทีหลังโอเคเขาต้องการยกย่องอันนี้ไม่มีปัญหาแต่ว่าถ้าเรามาจะระลึกถึงความดีของใครสักคนใดคนหนึ่งเนี่ย
เจ้าค่ะ
เราระลึกได้ตลอดนะจะก่อน
เจ้าค่ะ
หรือจะหลังจากการเสียชีวิตหรือจากการสวรรคต จะทำให้เวลาที่ เราจะไม่รู้สึกเหมือนว่าท่านจากเราไป นะมันจะไม่เป็นทุกข์ตรงนี้
เจ้าค่ะ
เราจะไม่ได้รู้สึกว่าเราพลัดพรากจากของรักของชอบใจ มันจะไม่ได้เป็นทุกข์เพราะมันสำคัญตรงตอนเป็นอยู่ตรงความดีที่เรามีแล้วถ้า
เจ้าค่ะ อืม เจ้าค่ะ
เราทำความดีที่ท่านทำมาให้หมดที่ตัวเราเนี่ย ชื่อว่าเราแบบ ฉาบฉวย ไม่ได้ ไม่ได้จะเห็นความสำคัญของการมีอยู่ของความดีนั้นน่ะ ที่เขายกย่องท่านกันเนี่ยนะเพราะว่ามีความดีถูกไหมยกย่องพระองค์ท่านเนี่ยเพราะว่ามีความดีแต่ตัวเองเศร้าแล้วก็ไม่ได้รู้จักเอาความดีนั้นมาทำแสดงว่า
เจ้าค่ะ
แค่ฉาบฉวยแค่แบบผิวหน้าเฉยๆผิวหน้าเฉยๆแค่แบบ
เจ้าค่ะ
ไม่ได้ลึกซึ้งถึงใจอ่ะ คุณคุณเดชเข้าใจคือไม่ใช่ว่าแบบเห็นเห็นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจริงๆไม่ได้เห็นจริงๆเหมือนคนที่ไม่ได้เห็นธรรมไม่ได้เห็นพระพุทธเจ้าเนี่ยอยู่ต่อหน้าเห็นด้วยตาเนื้อแต่ก็เหมือนกับไม่เห็นถ้าไม่ได้เอาความดีนั้นมาทำมาปฏิบัติต่อ
อืมเจ้าค่ะ อืมเจ้าค่ะ เจ้าค่ะด้วยเหตุนี้เองนะเจ้าค่ะพระอาจารย์เจ้าค่ะก็เลย พระสงฆ์นิกรชาวไทยส่วนใหญ่เจ้าค่ะเราจะเห็นปรากฏการณ์อย่างหนึ่งนะเจ้าค่ะว่า พอเสด็จสวรรคตปุ๊บเนี่ยแน่นอนเราแบบรักเทิดทูนพระองค์ท่านดังนั้นคุณงามความดี พระมหากรุณาธิคุณที่ล้นเกล้าล้นกระหม่อมที่ทรง ได้ประกอบพระราชกรณียกิจต่างๆให้กับพระสงฆ์นิกรชาวไทยมายาวนานถึงเจ็ดสิบปีเนี่ยเป็นสิ่งที่เราซาบซึ้งอยู่ในใจอยู่แล้วนะเจ้าค่ะพระอาจารย์
เจริญพรใช่
แต่ว่าเมื่อท่านเสด็จสวรรคตเนี่ยก็ได้มีการย้ำเตือนว่าพระองค์ท่านได้เมตตาที่จะประชาชนชาวไทยอย่างไรบ้างแล้วก็เกิดปรากฏการณ์ที่ว่าจะทำความดีตามพ่อเจ้าค่ะ
อืม
ดังนั้นก็จะเห็นว่ามีการเอ่ออาสาสมัครทำนู่นทำนี่อะไรต่างๆเนี่ยออกมามากมายแล้วก็มี น่าดีใจที่ว่าพระสงฆ์นิกรชาวไทยส่วนใหญ่นะเจ้าค่ะโยมเชื่อว่าก็น้อมนำเอาสิ่งที่พระองค์ท่านเนี่ยได้สั่งสอนไว้ที่เป็นคุณูปการทำให้เราชีวิตความเป็นอยู่ดีขึ้นเนี่ยก็คือจะเดินตามรอยพระบาทของพระองค์ท่านอันนี้เจ้าค่ะที่โยมคิดว่าตรงกับที่พระอาจารย์พูดว่า
อืม
คุณงามความดีสิ่งต่างๆที่พระองค์ท่านฝากไว้ในโลกนี้เนี่ยมีคุณค่าอย่างมากมายแล้วก็พระองค์ท่านเหมือนไม่ได้จากไปไหนแต่ว่ายังอยู่กับพระสงฆ์นิกรชาวไทยอยู่กับจิตใจเราตลอดเวลานะเจ้าค่ะพระอาจารย์เจ้า
ใช่ใช่ คุณใจพูดถึงประเด็นนี้เนี่ยต้อง ย้ำเตือนทบทวนกันอีกรอบหนึ่งเพราะว่า คือเราไม่ได้ทำแค่เฉพาะช่วง สิบห้าวันร้อยวัน หนึ่งปี คือบางคนก็คิดว่าเออฉันไว้ทุกหนึ่งปีแม้แต่ไว้ทุกแล้วคุณทำความยังโกงอยู่ยังพูดปดอยู่ไม่ถูกนะ
เจ้าค่ะ อืม เจ้าค่ะ
คุณไว้ทุกเนี่ยคุณทำความดีนะคุณแบบมีความเพียรมีความตั้งใจมั่นในการที่จะรักษาความดีดำเนินตามรอยพ่อให้มันได้ตลอดเลยนะไม่ใช่เฉพาะรอบปีหนึ่งหรือรอบกี่วันก็แล้วแต่แต่ให้มันได้ไปตลอดนี่ ความดีความงามนั้นจะไม่ได้สุดที่ตัวเราเป็นผู้ที่ว่าไม่ได้เป็นบุคคลสุดท้าย
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
ที่พระพุทธเจ้าบอกว่าไม่ได้อย่าให้เป็นบุคคลสุดท้ายในธรรมะไว้ในนี้
เจ้าค่ะ
แต่ให้ความดีความงามที่ท่านทำไว้บอกไว้สอนไว้เนี่ยสืบต่อไปนะไม่ใช่เฉพาะช่วงเวลาที่ไว้ทุกข์แต่มันต่อไปอ่ะตรงนี้แหละที่พอคนแบบรู้สึกอึกขึ้นมาว่าเฮ้ย
เจ้าค่ะ
เกิดขึ้นแล้วเหรอเนี่ยจะต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยอันนี้คือเป็นเทวทูต
เจ้าค่ะ
อันนี้คุณมีสติระลึกได้ละ เหมือนถูก
เจ้าค่ะ
ปฏักของสารถีฟาดเข้าตีเข้า จนถึงสะกิดที่ผิวหนังแล้วทะลุหนังเข้าไปแล้วถึงเนื้อเนี่ยแล้วก็ลุกขึ้นได้ว่าโอ้ยตายแล้วแต่แล้วฉันต้องทำเปลี่ยนแปลงตัวเองฉันต้องช่วยเหลือคนฉันต้องทำความดีฉันจะต้องไม่เลวไหล เนี่ยเนี่ยอันนี้คือคุณถูกปฏักของสารถีที่เหมือนกับว่าเป็น
เจ้าค่ะ
เทวทูตที่จะมาเตือนให้เราทำความดี แต่นี้ไอ้ความเศร้านะกับความตายคนละเรื่องเราเตือนสติเราด้วย
เจ้าค่ะ
เทวทูตตรงนี้อันนี้สำคัญ
เจ้าค่ะ แล้วสิ่งหนึ่งที่โยมคิดว่าพระสงฆ์นิกรชาวไทยส่วนใหญ่นะเจ้าค่ะ มีความคิดนึกแล้วก็สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอยู่ในอยู่ในบัดนี้เนี่ยนะเจ้าค่ะ หลายคนก็ตั้งมั่นเลยว่าจะนำเอาคุณงามความดีหรือสิ่งที่พระองค์ท่านได้สั่งสอนนะเจ้าค่ะ หรือชี้แนะอย่างเช่นการอยู่อย่างพอเพียง แล้วก็การทำคุณประโยชน์ให้แก่ประเทศชาติเนี่ยมาเจริญรอยตามพระองค์ท่าน แล้วก็ทำให้ชาติไทยเราเนี่ยมีความสงบร่มเย็น ก็มีความเชื่อกันนะเจ้าค่ะว่าสิ่งนั้นเนี่ยหรือว่าสิ่งเนี้ยที่เราคิดกันที่จะเจริญรอยตามพระยุคลบาทในเรื่องที่ดีๆทั้งหลายที่ทำให้แก่ประเทศชาติเนี่ยถือเป็นเรื่องที่พระองค์ท่านจะทรงมีความสุขมากเลย ถ้าพระองค์ท่านอาจจะด้วยญาณวิเศษต่างๆ มองย้อนลงมาอย่างประเทศไทยเนี่ยพระองค์ท่านก็จะปลาบปลื้มมากเลยที่ การสิ้นพระชนม์ของพระองค์ท่าน หรือแม้พระองค์ท่านจะจากไปแล้วเนี่ยประชาชนคนไทยก็ยังถือหรือว่ายึดถือตามแนวทางที่พระองค์ท่านพระราชทานไว้นะเจ้าค่ะพระอาจารย์
อืม อืมอืม อันนี้คือถ้าเราจะเปรียบเทียบ คำสอนของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอย่างเงี้ย
เจ้าค่ะ
เป็นเหมือนกับสิ่งที่เป็น เป็นมรดกเป็นมรดกที่ท่านมอบไว้ให้
เจ้าค่ะ
เรารับมรดกมาแล้วเราเอามาใช้เอามาทำมาปฏิบัติอย่างดีอันเนี้ยจะเป็นสิ่งที่ น่ายินดีแน่นอน เราเหมือนกับพระพุทธเจ้าเนี่ยมีคำสอนของท่านคือธรรมะเนี่ยเป็นมรดกเป็นมรดกโดยธรรม
เจ้าค่ะ อืม
ให้เราเนี่ยเป็นผู้ที่
เจ้าค่ะ
อย่ารับมรดกโดยอามิตรแต่ให้รับมรดกเป็นธรรมะเนี่ยเป็นทายาทโดยธรรม
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
แต่ว่าอย่าเป็นทายาทโดยอามิตร ทายาทโดยอามิตรเนี่ยเช่นรับสิ่งของรับแบบสิ่งที่เป็นอามิตรที่ต้องมีเครื่องล่อ
เจ้าค่ะ
แต่ให้มีธรรมะเป็นทายาทเป็นทายาทโดยธรรมคือรับธรรมะนั้นเนี่ยรับความดีนั้นมาปฏิบัติ
เจ้าค่ะ
พระพุทธเจ้าเคยบอกไว้ตรงนี้บอกว่าตัวพระองค์เองเนี่ย จะเป็นห่วงใน บุตรของพระองค์ทั้งบุตรและธิดาเนี่ยนะ
เจ้าค่ะ
ว่า
เจ้าค่ะ
ทำอย่างไรเนาะ เราสาวกเนี่ยจะพึงเป็นธรรมทายาท ไม่เป็นอามิสทายาท
อืมเจ้าค่ะ
เนี่ยทำอย่างไรเนาะทำอย่างไรเนาะ แต่ถ้าและถ้าเผื่อว่าเราสาวกเนี่ยเป็นอามิสทายาทเนี่ยโอ้ยก็จะ มีความต้องต้องแก้ไขจะต้องทำยังไงให้เขาเปลี่ยน จะต้องถูกได้รับการติเตียนคนที่เป็นอามิสทายาทเนี่ยจะถูกติเตียน
เจ้าค่ะ
แต่ถ้าเป็นธรรมทายาทก็จะถูกยกย่อง
เจ้าค่ะ
ว่าโอ้เนี่ยเหล่าสาวกเหล่าบุตรเหล่าธิดาของพระพุทธเจ้าเป็นทายาทโดยธรรมไม่ได้เป็นอามิสทายาทแต่ถ้าเราจะเปรียบเทียบมากลับมาในทางคำสอนของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอย่างเงี้ย
เจ้าค่ะ
แล้วถ้า ถ้าผมว่าเราเป็นอามิสทายาทเช่นรับแค่สิ่งของ เอ่อว่า ชั่วระยะเวลาหนึ่งหรือเป็นธรรมทายาทอยู่ก็จริงแต่ว่าแค่ ปีหนึ่งหรือแบบ เหมือนไฟไหม้ฟางสั้นๆแล้วก็กลับไปเป็นเหมือนเดิมอย่างเงี้ยโอ้คนทั้งหลายเขาก็จะติเตียนแล้วโอ้เนี่ยดูสิทำไมเป็นอย่างนี้อย่างเงี้ยก็ว่าไปใช่ไหม
เจ้าค่ะ อืม
แต่ถ้าบอกว่าเราทำดีได้ตลอด
เจ้าค่ะ
คนทั้งหลายนี่เขาก็จะยกย่องว่าโอ้นี่เป็นทายาทโดยธรรมนะ สามารถทำความดีได้อย่างตลอดเออนี่
เจ้าค่ะ
เปลี่ยนแปลงได้อย่างดีเยี่ยมจริงๆอันนี้ถึงจะได้รับการยกย่อง แล้ว
เจ้าค่ะ
เรื่องว่าจะเหลือเป็นสรีระ หรือจะเหลือเป็นขี้เถ้า อันนี้ไม่มีปัญหาละเพราะว่า
อืมเจ้าค่ะ
เหมือนท่านไม่ได้หายไปไหนเพราะว่าท่านอยู่ในใจของเราด้วยความดีที่เราเก็บไว้ด้วยความดีที่เราสืบต่อไว้ด้วยความดีที่เรารับมาเป็นทายาทเป็นมรดก
เจ้าค่ะ
จะไม่มีปัญหาเลยก็จะสามารถมาคีกันไปได้
เจ้าค่ะ
คือคือถ้าพวกหนึ่งเริ่มแล้ว ไม่ได้ต้องทำอย่างนี้อีกพวกหนึ่งก็บอกไม่ได้ต้องทำอย่างนี้ตีกันเนี่ยโอ้ไม่ได้เลยไม่ดี
อืม
ใช่ไหมเหมือนอย่างกับ
เจ้าค่ะ
บางที ปู่ย่าตายายสิ้นไปหรือพ่อแม่สิ้นไปเนี่ยลูกก็ทะเลาะกันอย่างเงี้ย ว่าต้องจัดงานศพพ่ออย่างนี้นะต้องจัดงานศพแม่อย่างนี้นะอันนี้ก็จะกลายเป็นมรดกเลือดใช่ไหม
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
มรดกเนี่ยแทนที่คุณจะเป็นทายาทรับมรดกโดยธรรมคุณได้รับมรดกแบบเป็นอามิตรอย่างเงี้ย ก็
เจ้าค่ะ
จะทำให้คนตีเตียนได้ เพราะฉะนั้นเราก็ทำให้ดีสามัคคีกัน
เจ้าค่ะ
แล้วก็มีความพร้อมเพรียงร่วมมือกันให้ปฏิบัติตนเป็นธรรมทายาท ให้รับส่วนที่เป็นธรรมะ
เจ้าค่ะ
เป็นทายาทโดยธรรม แล้วเราก็สามารถที่จะ ดำเนินชีวิตของเราต่อไปได้นะไม่เศร้าโศกและไม่คร่ำครวญ
เจ้าค่ะ
งานการสามารถทำได้ ไม่งุนงงคลั่งเพ้อแต่มีสติสัมปชัญญะ เห็นสิ่งเหล่านี้โดยความเป็นของไม่เที่ยงเป็นธรรมดา รู้จักวางรู้จักตั้งสติขึ้นเนี่ย
เจ้าค่ะ
จะทำให้ สิ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย แน่นอนเป็นเหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์เราสามารถที่จะ เอาเหตุการณ์นี้มาใช้ให้เกิดชีวิตประโยชน์กับชีวิตประจำวันของเราได้
เจ้าค่ะ
เจริญพร
มีอีกประเด็นหนึ่งนะเจ้าค่ะพระอาจารย์เจ้าค่ะว่าโยมเคยได้อ่านบทความที่มีผู้สื่อข่าวต่างประเทศนะเจ้าค่ะได้สัมภาษณ์พระองค์ท่านว่าพระองค์ท่านอยากจะให้คนเนี่ยจดจำพระองค์ท่าน เมื่อท่านไม่อยู่แล้วเนี่ยอย่างไรบ้าง
อืม
คำตอบของพระองค์ท่านเท่าที่โยมจำได้ก็คือพระองค์ท่านอยากจะให้คนผู้คนในโลกนี้เจ้าค่ะหรือพระสงฆ์นิกรชาวไทยเนี่ยจดจำในสิ่งที่พระองค์ท่านกระทำฝากไว้เจ้าค่ะซึ่งประเด็นนี้ก็คงเหมือนอย่างที่พระอาจารย์ได้สากัจฉามานะเจ้าค่ะว่าเหมือนกับ
อืม
พระธรรมขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ ทุกคนก็มีเหล่าสาวกที่จะสืบทอดมาถึง สองพันหกร้อย กว่าปีนะเจ้าค่ะ
ใช่ใช่ใช่
เจ้าค่ะ
เพราะฉะนั้นความดีตรงนี้แหละที่ว่าจะจะมีอยู่สืบต่อไปได้
เจ้าค่ะ
พอพูดถึงจุดนี้ก็ทำให้อาตมานึกถึง พระพุทธเจ้าเคยเล่าไว้ที่เมือง กุสินาราว่าที่เมืองกุสินาราสมัยก่อนนั้นเนี่ยชื่อว่ากุสาวดี
อืมเจ้าค่ะ
ซึ่งเป็นราชธานีที่ ในเมืองเนี่ยไม่มีไม่มีเวลาที่มันจะมีการเงียบจากเสียงสิบชนิดเลยเสียงช้างเสียงม้าเสียงรถเสียงคนเสียงประโคมเสียงดนตรีอะไรต่างๆเนี่ยจะมีเสียงพวกนี้อยู่ตลอดเป็นเมืองที่มีความมั่งคั่งมีช้างมีม้ามีเศรษฐกิจดีงามอะไรต่างๆเยอะแยะไปหมดเนี่ย
คือคึกคักตลอดใช่ไหมเจ้าค่ะ
คือตลอดเนี่ยคิดดูแล้วนะ
เจ้าค่ะ
แบบคนเยอะมากมายเมืองใหญ่กว้างขวาง
เจ้าค่ะ
ใหญ่กว่ามหานครโตเกียวใหญ่กว่ามหานครนิวยอร์กหรือลอนดอนอย่างเงี้ยใหญ่กว่ากรุงเทพอย่างเงี้ย
เจ้าค่ะ
แต่พอถึงวันนี้ถ้าใครเคยไปที่สถานที่กุสินาราเนี่ย มันไม่เหลืออะไร เป็นแค่สวนสาธารณะเงียบๆเป็นเมืองเล็กๆเมืองหนึ่ง
อืม เจ้าค่ะ
สิ่งเหล่านั้นทั้งหมดเนี่ยล่วงไปแล้วดับหายไปแล้วแปรปรวนไปสิ้นแล้ว
อืมเจ้าค่ะ
สังขารทั้งหลายเนี่ยมันไม่เที่ยงอย่างเงี้ย ถ้าเราพิจารณาอย่างนี้ปุ๊บเนี่ย
เจ้าค่ะ
เราจะวางได้วางแล้วเราจะจะเย็นเราจะสบายใจเราจะแบบไม่ทุกข์ใจ
เจ้าค่ะ
แล้วเขาจะทำยังไงมันก็ไม่มีปัญหาเพราะว่าความดีนั้นธรรมะนั้นอยู่ในใจของเรา
เจ้าค่ะ
เชิญผ่าน
สาธุเจ้าค่ะ อันนั้นก็เป็นคำตอบให้กับคุณผู้ใช้นามว่าคนไทยนะคะ ที่ถามมาเกี่ยวกับเรื่องของอ่าการจะไม่ ไม่อยากให้พระราชทานเพลิงพระบรมศพของพระบาทสมเด็จพระ ปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช พระผู้ทรงพระคุณอันสูงต่อพระสงฆ์นิกรชาวไทย ก็ได้รับฟังคำตอบจากพระอาจารย์พระมหาไพบูลย์อภิปุโนเรียบร้อยแล้วนะคะ เวลายังเหลืออีกนิดนึงเจ้าค่ะ พระอาจารย์เจ้าค่ะ ประมาณสัก สองสาม นาที โยมอยากจะขอถือโอกาสนี้ให้พระอาจารย์ได้ฝากแง่คิดเกี่ยวกับชีวิตของคนเรา แล้วก็การที่จะใช้ช่วงชีวิตของเราให้ปฏิบัติความดีอย่างไร ให้เราเจริญรอยตามพระองค์ท่านว่าแม้เราจากโลกนี้ไปแล้วเนี่ย คนยังรำลึกถึงในสิ่งที่เราทำให้กับประเทศชาติแล้วก็ครอบครัวของเราเจ้าค่ะ พระอาจารย์เจ้าค่ะ นิมนต์เลยเจ้าค่ะ
มันอยู่ตอนที่เป็นนี่แหละ เรื่องของความตายเนี่ยมันอยู่ตอนที่เป็น
เจ้าค่ะ
ตรงจุดที่
เจ้าค่ะ
ตายจุดที่ตายเนี่ยคือบางทีคุณบางคนคิดว่าจะจบ จบหรือไม่เนี่ยมันอยู่ตอนที่เป็น ถ้าสมมติว่าตอนที่เป็นอยู่เนี่ยเราไม่ได้ทำอะไรดีเลย
เจ้าค่ะ
คือความเป็นอยู่เนี่ย มันไม่มีคุณค่าอะไรคุณจะจบเมื่อไหร่ก็ได้
อืมเจ้าค่ะ
แต่แต่เพราะว่ามันไม่มีค่าอะไรใช่ไหมตอนอยู่เนี่ยไม่ได้ทำความดีไม่มีค่าอะไรมันจะไปมีประโยชน์อะไรจะจบเมื่อไหร่ก็ได้ แต่ถ้าผมว่าตอนมีอยู่ตอนเป็นอยู่เนี่ยได้ทำความดีเอาไว้ทำความดีเอาไว้มากทำความดีเอาไว้ดีเนี่ย
เจ้าค่ะ
โอ้ยการมีอยู่เป็นอยู่นั้นทันดีมากเลยนะ
เจ้าค่ะ
การเป็นอยู่เป็นอยู่ที่ดีมากด้วยความดีที่เรามีที่ทำเนี่ยจะจบตอนไหนเนี่ยได้ไม่มีปัญหาเลย
เจ้าค่ะ
จะจบตอนไหนได้ไม่มีปัญหาแล้วยิ่งความดีมีมากเนี่ยคนเขาไม่ยิ่งอยากจะให้จบด้วยซ้ำเขาอยากจะให้ไปต่อไปต่อจึงแบบ
อืมเจ้าค่ะ
ไม่อยากจะให้ตายใช่ไหมอันนี้เป็นเรื่องความยึดถือที่เราจะต้องวางให้ได้แต่ว่าด้วยความดีที่มีนั้นน่ะ
เจ้าค่ะ
การมีอยู่นั้นน่ะดีมากแล้วทำให้จบเมื่อไหร่ไม่มีปัญหาเพราะฉะนั้นประเด็นมันไม่ได้อยู่ที่ความตายคุณใจประเด็นมันอยู่ตรงที่ว่าความเป็นอยู่เราทำความดีไหมอันนี้เป็นตัวอย่างที่เราเห็นได้ชัดเลยว่าโอ้โหตอนเป็นอยู่ท่านพระองค์ท่านทำความดีอย่างมากทำให้ตอน
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
สวรรคตไปแล้วเนี่ยคนยกย่องมากเพราะฉะนั้นตัวเราล่ะตัวเราล่ะ เราไม่ได้จะเอาตอนตายนะเราเอาตอนเป็นอยู่นี่แหละเราทำความดีให้มันเต็มที่
เจ้าค่ะ
ทำความเพียรให้ไม่ย่อหย่อนให้มีการทำจริงแน่วแน่จริงไม่ย่อท้อต่อกิเลสเครื่องมาล่อลวงทำอย่างดีทำอย่างประณีตทั้งช่วยเหลือตัวเองด้วยช่วยเหลือผู้อื่นด้วยช่วยเหลือคนในครอบครัวด้วยคนในหมู่หมู่ครอบสังคมด้วยเนี่ยอันนี้ความมีอยู่เป็นอยู่ของเราเนี่ยดีแล้วมันจะตายวันไหนตายด้วยลักษณะแบบใดตายที่โรงพยาบาลหรือว่าตายในอุบัติเหตุไม่มีปัญหาเลยความดีมันมี
เจ้าค่ะ
จะทำให้ความตายนั้นเน่ยเป็นเรื่องธรรมดาไม่มีปัญหา
เจ้าค่ะ
ด้วยความดีตอนที่เราทำตอนที่เป็นอยู่นี้นี่แหละเชิญบอ
อืม เจ้าค่ะ สาธุเจ้าค่ะ ก็คิดว่าท่านผู้ฟังทางบ้านรับฟังแล้วเนี่ย หลายท่านคงจะเห็นด้วยนะคะว่า พวกเราคนไทยทุกคนนั้นก็ควรที่จะดำเนินรอยตามสิ่งที่องค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชท่านได้ทรงประกอบพระราชกรณียกิจมา และก็ทรงชี้แนะมา อยากให้บ้านเมืองของเรานั้นมีความเจริญก้าวหน้า แล้วก็มีความสงบสุข มีความรักความสามัคคีในประเทศชาติ ถ้าพวกเราทุกคนพร้อมใจกันทำได้อย่างนี้ ดิฉันก็เชื่อมั่นว่าจะทำให้พระองค์ท่านนั้นมีความสุขพระทัยเป็นอย่างยิ่ง อยู่ในสวงสวรรค์ที่พระองค์ท่านมองเราลงมา แล้วก็อยู่กับพวกเราตลอดเวลาไม่ได้จากไปไหนเลยนะคะ ค่ะท่านผู้ฟังเข้าเวลาในรายการธรรมรับอรุณช่วงธรรมสักษาในเช้าวันเสาร์นี้หมดลงแล้วค่ะ คงจะต้องนำท่านผู้ฟังกราบขอบพระคุณและกราบนมัสการลา พระอาจารย์พระมหาไพบูลย์อภิปุโนและพระเดชพระคุณหลวงพ่อดรสะอาดทิโตภาโสท่านเจ้าอาวาสของวัดป่าดอนหายโศกตั้งอยู่ที่ตำบลดอนหายโศกอำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานีเพียงแค่นี้นะคะพรุ่งนี้เช้าตีห้าเรากลับมาพบกันใหม่ในช่วงของธรรมสักษากับพระอาจารย์พระมหาไพบูลย์อภิปุโนเหมือนเคยค่ะสำหรับเช้าวันนี้ขอนำท่านผู้ฟังทางบ้าน กราบขอบพระคุณและกราบนมัสการลาเจ้าค่ะพระอาจารย์เจ้าค่ะ
เจริญพร
สาธุเจ้าค่ะ